วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้จะพาไปดูชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีนะ
เจ็ด
เขาเลือกมาให้เราดูสามชุมชน ชุมชนแรกบ้านโนนกอก อุดรธานี เขาตกแต่งด้วย เขาเรียกว่าตุงแมงมุมนะ เกิดจากการถามเข้ามานะ ก็คือเป็นตุงที่เขาเอาไว้ เพื่อบูชาหรือพิธีกรรมต่างๆอะไรประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็มีบายสีเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยตุงและลายล้อมด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายนะมีการทอผ้ามีการเย็บปักถักร้อยอยู่เรียงรายกันไปข้างๆข้างๆพานบายสีเนี่ยแล้วก็มีภาพของทุ่งบัวแดงนะส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบั้งไฟนะเขาก็เอามาติดตั้งไว้อยู่ใกล้ๆพานเนี่ยแหละ
มี
เขาจัดได้งดงามมากเลยนะครับต่อไปเป็นบ้านนาพันสามของจังหวัดเพชรบุรีเขาก็มีเครื่องแขวนขึ้นมาแล้วก็มี เป็ดเนี่ยประดับอยู่ด้านหน้านะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะเป็นของภาคกลางคล้ายๆแบบนั้นแหละที่เพชรบุรีเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่อุปกรณ์ทำขนมหวานแล้วถามเขาว่าทำไมต้องเป็นเป็ดเขาก็บอกว่าที่เป็นเป็ดเนี่ยเพราะว่าเขาเอาไข่เป็ดมาทำขนมหม้อแกงและขนมต่างๆนี่เองเราถึงบางอ้อแต่ก็สวยงามนะเขาจัดได้เป็นระเบียบสวยงามดีจริงๆเลย ขยับถัดไปอีกนิด เป็นบ้านพลุชนเหนือนครศรีธรรมราชนะครับบ้านเนี้ยอลังการมากเขาทำเครื่องแขวนเป็นกรงนกแล้วก็ทำสายสายลงมามีภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดเขามีพระเจ้าตากสินให้เห็นแล้วก็มีเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชนั่นแหละที่สำคัญเขามี นี่เลยเครื่องเครื่องลงยาที่เขาทำเนี่ยสวยงามจริงๆเนี่ยเขาแขวนเอากรงนกไว้ข้างบนแล้วก็มีบาติกเนี่ยแขวนไว้สวยงามดีจริงๆเหมือนกันนะต่อมาด้วยชุมชนศรีสุพรรณเชียงใหม่เขาก็มีโคมแขวนอยู่ข้างบนนี้เหมือนกันก็สวยดีนะดูแล้วให้บรรยากาศทางเหนือเลยแต่ที่เนี่ยเขายกเอาเครื่องดุลนะนะเอามาโชว์กันอย่างเต็มที่ไอ้เครื่องดุลเนี่ยก็คือโลหะแผ่นๆนะนะแล้วก็เคาะเคาะให้มันบวมๆออกมาก็เป็นรูปเป็นร่างซึ่งสวยงามมากเป็นศิลปะของทางเหนือนะ
ผ้า เครื่อง
ละออฟาร์ม